โอ้โห ไอสัตว์ฟ้าแปดอันไอ้เชี่ยกูบอกเลยว่าโอ้โห ว้าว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  เอ้ยอะไรอะไรไม่ได้ท่าอะไรเนี่ย stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม ใจเล่าไทยแลนด์เติมกล่องนี้มาผมหมื่นสองนะผม ก็คือราคา สามพัน บาทนะผมว่าปกติเนี่ยผมแทบจะไม่เติมเกมอะไรเลยทุกคนถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ใช้ใน stream เข้าใจว่าที่ผมเติมที่ผ่านมาจะเป็นอะไรทุกคนจะเป็น Aov นะผมจะเป็น Cookie Run ใช่ไหมเออจะเป็นแนวแบบเกมที่แบบเออเรา stream หรือแบบเราไปทำงานกับเขาอะไรอย่างนี้แต่ถามว่านาฬกะเนี่ย ของมันต้องมี ล้วนๆเป็นความโลภของจริง <laughs> ไม่มีอะไรเลยโลภโลภล้วนๆแบบมันอยากได้จริงๆทุกคนมันสวยมากนี่ดูดิ ดูดิดูดิโอ้โห my god ดูดิ สีม่วงประกายดูแล้วสัมผัสได้ถึงพลังหนึ่งหมื่นชั้นบรรยากาศ ว้าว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  อ่านี่นี่มันจะมีบอกทุกคนว่าในกล่องมีอะไรบ้างดูดิดูดิ เห็นแล้วแบบ จงหลงเสน่ห์ฉันซะไอ้พวกผู้ชายพวกผู้ชายหลงเสน่ห์ฉันซะนี่คืออันแรกที่ผมอยากได้มากนะผมอันนี้สวยมากสวยเฮียสวยแบบไม่ไหวแล้วนุ่มสวยแบบชิบหายวายวอดนุ่มเฮียดาบโคตรแบด เฮ้ยเฮ้ยนี่มันตะขอไอ้ตะขออันนี้อยากได้ว้าวว้าวอันนี้ก็ดาบอันนี้ก็ดาบที่อยากได้ผมแล้วก็อันนี้แหมเฮ้ยเชี่ยเชี่ยดูธนูดิดูธนูดิ งูอยากได้อยากได้อยากได้มากเลยอะกล่องแรก come on มา มา ไอ้ เปิดได้สวยแล้วประเด็นคือชุดเนี่ยคือชุดที่ผมมีอยู่แล้วนะทุกคนอืมมันก็เลยแปลงกลายเป็นเงิน สวย let's go ชุดฟ้า แล้วก็เป็นชุดที่ผมมีอยู่แล้วอีกแล้วโอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ยมันต้องไม่เกลือนี่กูเติมไปตั้งสามพันมันมันเกลือได้ยังไง เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้สเปิร์มสีแดงกับสีม่วงอ่ะมันวิ่งแบบจะแซงแล้วทุกคนมันวิ่งจะแซงแล้วไอ้เชี่ยสีฟ้าแม่งทะลุมา เมื่อกี้ผมแบบดีใจนะยังไงกูได้สีสีแบบม่วงแม่งก็แดงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้ฟ้าแม่งทะลุไปเลยที <laughs> จะเปิดกี่อันอ่ะถ้าคนมันดวงดีอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้เอง ถ้าคนมันดวงดีอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้เอง ของม่วง แต่มันเป็นหน้ากากอะ ไม่เอาหน้ากากก็จะเอาเสื้อ ไม่เป็นไรดีใจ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 ไว้ใจแล้วมึงได้ของม่วงก็บุญแล้วโอเคได้ของม่วงโอเคของม่วงของม่วงของม่วงผมได้ของม่วงทุกคนดีใจกับผมหน่อยผมได้ของม่วงนะไม่ใช่ม่วงปลอมนะเอออย่างน้อยมันก็เป็นสีม่วงนะทุกคนหน้ากากออกง่ายมากอย่ามาพูดใจอย่างนี้อย่ามาพูดใจอย่างนี้กับผมคุณควรต้องปลอบผมคุณควรต้องปลอบผม สีแดง โอ้โห มันสีฟ้าอีกแล้วอ่ะ สีฟ้าอีกแล้วอ่ะ มันทะลุมาได้ยังไงอะสีแดงสีม่วงมันแบบเออมันเป็นสีที่แข็งแกร่งใช่ไหม โอ้ในท่าอีโมจิอย่างเชี่ย แดงแดงดูม่วงดูม่วงดูม่วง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  เอ้ยอะไรอะไรวะเนี่ยท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรเนี่ย All male character Nespair ท่าเศร้าเหรอคืออะไรอ่ะโอ้โหอีโมจิท่าเศร้า อีโมจิท่าเศร้า ท่าอย่างนี้เลยทุกคนท่าอย่างนี้เลย อ๋อผมเข้าใจแล้วทุกคนว่าเมื่อกี้ไออันที่เราได้มันเป็นอันการันตีการันตีม่วงใช่ป่ะการันตีม่วงมันก็เลยกากๆนะผมมาเดี๋ยวคราวนี้เราเติมละเปิดทีเดียวสิบอันนะผมของแดงจงมา ซื้อไปเลย สองพันสี่ร้อย เดี๋ยวผมจะดูนะว่าการที่ทุกคนบอกว่าเปิดสิบอันมันดวงดีกว่า มันจริงหรือเปล่า เดี๋ยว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 ไอไอ สีสีทองสีทองสีทอง ว้ายไอ้ทุกคนทุกคนสีทองสีทองครับปืนปืนที่ผมได้ปืนที่ผมใช้ปืนที่ผมใช้ทุกคนปืนที่ผมใช้ไอ้ โอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กรุณาเลิกเรียกผมนะผมอะว่าใจร้าวใจเกลือนะครับผมเออสิบกล่องแรกได้แล้วว่าโคตรเอาทุกคนเอาจริงเอาจริงไหนลองดูอันต่อไปเมื่อกี้มีม่วงอีกประมาณสี่อันนะทุกคนแล้วก็มีฟ้าอีก ห้าอัน เฮ้ยเอาว่ะได้ชุดด้วยได้ชุดโอ้โหปืนโคตรสวยปืนสวยสัตว์ปืนสวยสัตว์ปืนสวยมากปืนสวยมากตัวปืนสวยมากปืนสวยมากแก ปืนสวยมาก <laughs> เนี่ยทุกคนเห็นปะมันเป็นอันที่ผมเพิ่งพูดไว้ว่าผมอยากได้เชี่ยดูปากปืนใหญ่นั้น <laughs> อีกอันนี้กล่องที่สามนะอันนี้กล่องที่สาม ม่วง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  โอ้ เชี่ยพอมันดูสีม่วงมันรู้สึกแบบ มันเกเรขึ้นทุกคนแบบว่าโชว์แค่แบบ เอาเยอะโชว์แค่แบบทองนะจ๊ะหนูหนูจ๋าเอาวะเอาวะกล่องที่สี่ แดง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  โอ้ยใหญ่ไหนด้วย โอ้ สวยอ่ะสวยอ่ะแก แกสวยว้าว้าสวยแบบสวยไหมคะสวยไหมคะ สวยค่ะเห็นขาอ่อนค่ะโอ้ เซ็กซี่เซ็กซี่ไอชิดน่ารักผมจะเป็น main ตัวนี้ทุกคนนะ save save เป็น home screen เลยนี่กู save เป็น home โอ้กับปืนใหญ่มากับปืนใหญ่
Nice.
まだ始まらないの？
หมอโตใช่ป่ะ
勝利の。
แดงแดงม่ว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 งแล้วม่วงแล้ว โอ้โอ้ยซ้ำเฮ้ยซ้ำอ่ะ
Hello.
พอได้ของม่วงแล้วการันตีจะ reset โอ้ไอ้เชี่ยม่วงบ่อยเออบุญมีแต่กรรมมันบังอ่ะทำไมวะผมเคยไปทำอะไรไม่ดีโอ ไม่ดูไม่ดูผมรู้ว่าอันนี้ไม่มีทางได้อันซ้ำแน่นอนผมขอการันตีว่าความโชคร้ายของผมจะจบลงตรงนี้ดูดูแบบว่าเปิดไพ่ เฮ้ยเอาวะ เอาวะชุดใหม่ไหวเปอร์เฮ้ย ไม่ทิปเฮ้ยอันนี้ม่วงไม่ทิปอันนี้ม่วงไม่ทิปทุกคนอันนี้ม่วงไม่ทิปสิบอัน let's go ฟ้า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 ม่วง ทองอะทองอะ ทองอะโอ้ย โอ้โห ไอสัตว์ฟ้าแปดอันไอ้เชี่ยกูบอกเลยว่าโอ้โห บ้านไหนนะทำอาหารไม่มีเกลือนะทุกคนเอาไตผมไปใช้ได้เป็นปีไอ้วีนเดี๋ยวเราเปิดสิบกล่องครั้งนี้ก่อนเลยแล้วสิบกล่องสุดท้ายอ่ะเรามาเปิดลุ้นทีละอันดีกว่าเกมนี้ไม่มีใครไม่เกลือบอกเลย อย่างน้อยผมก็ได้ของทองอันหนึ่งแล้ววะขอชุดสวยๆไปอวดตอนแข่งหน่อยแล้ววะ ขอแบบสีม่วงบินอะเยอะเยอะ ฟ้าฟ้าฟ้าโอ้โหไอสัตว์ฟ้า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 โอ้โหฟ้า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  ฟ้าเก้าอันแล้วก็ม่วงซ้ำ โอ้ เฮียกูถามจริงกูถามจริง ไอ้เกินไปเกินไปจริงเกินไปจริงเฮียแล้วดูดิทุกคนดูดิดูดิดูนะ ซ้ำหนึ่งซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่ซ้ำห้าซ้ำหกซ้ำเจ็ดซ้ำไปเจ็ดอันสีม่วงอันเดียวสีม่วงซ้ำอีกข่าวดูสตรีมเมอร์สลบคา stream มันจะ ไม่มี ความโชคร้ายต่อไป ขอขอไม่ซ้ำไอ้ที่กูขอแค่นี้ขอให้มึงไม่ซ้ำก็พอมึงจะได้อะไรก็ได้ขอแค่มึงไม่ซ้ำก็พอ
Hello.
เหี้ยมันพระเจ้าจะไม่ให้โอกาสกับคนเกลืออย่างเจ้า <laughs> อีกแล้วอ่ะ ใจร้ายเกินนะทุกคนมันใจร้ายเกินนะ มา เราจะไม่ยอมขอทองได้ไหมทองได้ไหมเฮียทองได้ไหมสัตว์ม่วงอีกแล้วไอ้เฮียเดี๋ยวก็ม่วงซ้ำอีกซ้ำไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยกู เฮ้ยทุกคนเชีย ธนูไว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  สวย เฮ้ยเฮ้ยโคตรสวยสวยจริงสวยสวย ดูดิดูดิ โคตรเข้าเข้ามากเข้ามากเป็นอะไรที่ลงตัวมากลงตัวมากต่อ ต่อ <laughs> กำลังดวงดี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  ทองทองทอง สีทองสีทองแต่เสียดายนะผมผมแบบ อย่างที่บอกผมไม่ได้ชอบไวเปอร์ร่างนี้ขนาดนี้ไง แต่มันสีทองก็โอเคก็โบได้อยู่ก็โบได้อยู่เนี่ยผมว่าถ้าเป็นสีแดงมันจะสวยกว่านะเออไม่ก็อันเนี้ยสองอันเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ก่อนใส่ก่อนใส่เอาไว้อวดเอาอวดอวดก่อน ไอ้ไอ้ที่ไหนที่ไหน ยา โอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาที่ไหน เชี่ย ไอ้ยังไม่ได้ เป็นการปิดสุ่มที่สวย ว้าวว้าว เชียเอาวะตะขอปลาหมึกคือผมมาอยากได้ตะขอแล้วทุกคน แล้วเป็นอันที่ผมอยากได้ด้วย เป็นอันที่ผมอยากได้พอดีอยู่แล้วทุกคนโอ้โหเฮียดูดีจัดโอ้แล้วการการันตีสีแดงหายไปเลยนะเนี่ยเนี่ยคือผมอะตอนแรกที่ผมบอกทุกคนว่าผมอยากได้ชุดนี้ใช่ไหม แล้วก็ตะขออันนี้ผมอยากได้สองอันนี้อยู่แล้วไอ้เฮีย จี เอ็ม ได้ยินคำอธิษฐาน ดูหน้าผมทุกคนหน้าผมแดงหมดแล้ว โอ้เชี่ยโคตรเอาเอาจัดดูดิทุกคนสวยปะเฮ้ยโคตรสวยอะน่ารักมาก so cute so cute มากเลย หากยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้ โอ้ สวยจังเลยสวยหลอกผู้ชายได้เลยเออเออเนี่ย hello guys เนี่ยทักทักแบบสำเนียงแบบว่าเวลาผู้หญิงทักผู้ชาย hello guys hi <laughs>